สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกิจกรรมที่ผมและก็ครอบครัวนะมาร่วมกันทำนะครับ แล้วบริเวณนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ2งานนิดๆนะครับ ผมก็คิดว่าจะประยุกต์เอามาใช้ประโยชน์ให้เต็มพื้นที่นะครับ ก็ตอนนี้ที่ปลูกไว้ก็คือมีต้นทุเรียน ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ต้น พืช ไม้พื้นล่างก็เดี๋ยวก็จะปลูกครั้งทีหลังนะครับแต่ตอนนี้ก็มีต้น เหลียงนะหรือว่าใบเหลียงนะครับใบเหลียงที่เอามาผัดกับไข่หลายท่านก็คงเคยได้เห็นนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะพยายามปลูกให้มัน เป็นโซนจัดโซนให้ในพื้นที่2งานนะครับด้านหน้าผมนะครับเป็นโรงเรือนสำหรับปลูกผัก นะครับซึ่งผักของผมหรือว่าพืช ในบริเวณนี้นะจะเป็นพืชแบบ ปลอดสารพิษหมดเลยปลอดสารเคมีนะครับจะเป็น เกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะครับซึ่งปลอดภัยสำหรับตัวของผู้ทำแล้วก็ตัวผู้ บริโภคนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ ผมได้นำนะครับเดี๋ยวตากล้องมาทางนี้นิดนะฮะยกกล้องมานิดนะฮะ ช้าๆนะช้าๆมาดู ส่วนผสมนะส่วนผสมที่หลักๆเลยนะครับก็คือ นี่นะฮะกลิ่นอาจจะรุนแรงเริ่มเน่าแล้วเริ่มเน่าแล้วครับ นี่คือเศษปลานะครับเศษปลาที่ได้มาจาก ตลาดสดในตัวเมืองนะครับซึ่ง ไปขอซื้อเข้ามาแต่เขาตอนเขาก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าปกติก็จะต้องทิ้งนะครับ ทีนี้ ไอเราก็เกรงใจก็เลยให้ เงินเป็น100 บาทสำหรับ แรงงานพม่านะหรือว่าแรงงานชาวต่างด้าวนะครับเพราะเขามาทำอยู่ก็เลยให้เขาไปนะครับ อันนี้ก็ประมาณ25 กิโลนะครับ25 กิโลวันนี้ผมจะต้อง ทำเป็น2โอ่งนะครับซึ่งโอ่งจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ จะใส่โอ่งละ12 กิโลนะครับเพราะว่า12 กิโลกว่าๆเพราะว่าในนี้มันน้ำหนักประมาณ25 กิโลนิดๆนะฮะก็เลยจะต้องแบ่งเป็น2เท่าก็คือแบบแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ โอ่งมี2ลูกก็จะแบ่งเท่ากันนะฮะ อันนี้คือ วัตถุดิบชิ้นแรกแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ จุลินทรีย์ EM นะฮะ EM อันนี้คือไปหาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรภัณฑ์นะครับร้านเกษตร ที่เขา ขายพวกเครื่องเกษตรนะน่าจะมีเกือบทุกร้านนะครับ EM น้ำ EM น้ำหมักชีวภาพนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ1 ลิตรนะครับ 1 ลิตรนะฮะ อย่างละโอ่งละ1ลิตรผมจะใส่โอ่งละ1ลิตรนะครับอันนี้ก็เป็น กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลแกลลอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ6กิโล6กิโลก็จะต้องแบ่งครึ่งเช่นกันนะฮะก็คือ อาจจะเป็นโอ่งละ3กิโลนะครับ ซึ่งจะ แบ่งให้เท่ากัน แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือสับปะรดนะครับสับปะรดนี่คือเป็นตัวที่จะมาทำให้กับพวก ปลาพวกอะไรย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าแล้วก็มีเอนไซม์ในตัวของ สับปะรดเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะใช้ถังละโอ่งละ3กิโลกว่าๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ซื้อมาจากตลาดสดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้จะต้องใส่ด้วยนะรำละเอียดนะฮะรำละเอียดเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อาจจะฟุ้งหน่อยนะฮะ เนี่ยรำละเอียดนะครับ ซึ่งรำละเอียดนี้ก็หาซื้อได้ตามโรงสีนะถ้ามี หรือร้านเกษตรร้านขายอาหารสัตว์น่าจะมีนะครับ นี่ฮะ รำละเอียดนะฮะ ซึ่งจะต้องใส่ด้วยอันนี้ผมใส่3กิโลครึ่งนะครับ3กิโลครึ่งเพราะว่า บังเอิญได้มา6กิโลกว่าๆนะครับก็เลยต้องมาแบ่งครึ่งเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็สำคัญด้วยว่าเป็น ทำไมต้องใส่ รำนะครับรำก็คือเป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับ น้ำตาลกากน้ำตาลนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับ เริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับผมจะ สับ สับปะรดนะสับปะรด ต้องผ่าซีก มีดนี่ก็ต้องรับไปคมหน่อยนะถ้าไม่คม จะผ่าไม่ลงนะ ระวังมือด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ผมก็จะลงมือตัวเองนะ ไม่ต้องไปเน้นอะไรมากครับ สูตรเหล่านี้ก็ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ และอุปกรณ์ต่างๆนี่เราก็ หาซื้อได้อยู่แล้ว เนี่ยนะ ก็จะทำเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็มาเดี๋ยวมาสับอีกครั้งนึงนะครับสับให้มันละเอียดกว่านี้ หรือถ้ามีเครื่องบดนะครับถ้ามีเครื่องบดก็ สามารถบดได้เลยเพราะว่ามันจะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีเครื่องบดนะครับ บรรยากาศก็ ในสวนเลยนะครับ บรรยากาศนี่คือแบบ ก็เรียกว่าบ้านๆเลย เสื้อผ้าก็ดูมอมแมมนิดหน่อยเพราะ เราไปแต่งตัวหล่อๆก็ สักพักเดียวก็เคลอะหมดนะฮะวิธีฝานนะฮะวิธีฝาน สับปะรดนะครับก็ตัดมาเป็นชิ้นประมาณนี้ก่อนนะครับชิ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา เราต้องขออภัยด้วยนะครับเวลา เวลาทำนะเพราะเป็นมือใหม่จริงๆนะฮะ แต่ว่า ก็จะพยายามฝึกต่อๆไปนะครับอาจจะคล่องในอนาคตนะครับ นี่นะก็เราก็ต้องทำให้มันชิ้นเล็กๆเอาไว้ สับสับสับอะไรก็ได้นะฮะก็ไม่ต้องเป็นอะไรปราณีตอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องไปรวมกันกับ สิ่งเน่าๆนะฮะทั้งหมดทั้งนั้น ทีนี้เราแต่ถ้าเกิดว่าชิ้นละเอียดขึ้นมันก็จะทำให้ย่อยเร็วขึ้นนะครับ ย่อยง่ายขึ้น ก็สับสับไป นะฮะก็ไม่ยาก สับสับแล้วก็ไปรวมไว้ในภาชนะเป็น ถังบ้างกะละมังบ้างก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมใส่ในถังนะครับ อันนี้คือถุงแรกนี่เป็น3กิโล3กิโลกว่าๆก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เอาเดี๋ยวนะครับสักครู่นะตอนนี้ก็คือวิธีการเรื่องสับปะรดนี่ก็ ลักษณะแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับในเมื่อได้สับปะรดมาแล้วนะครับเราก็จะเทในโอ่งนะครับที่เรา โอ่งที่เราจะหมักนะครับ ก็เทลงไปเลย นะครับแล้วก็ตามด้วย อันนี้คือ3กิโลนะครับ3กิโล เป็นสับปะรดนะครับช่วยย่อยแล้วก็มีเอนไซม์ ตามด้วย รำละเอียดนะครับ3กิโลในโอ่งนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทำให้กับท่านผู้ชมได้ชมสัก โอ่งเดียวก่อนนะครับอีกโอ่งเดียวอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ว่าจะถ่ายให้ดูโอ่งนี้เพียงโอ่งเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือรำ ละเอียดนะครับหาซื้อได้ตามโรงสีหรือไม่ก็ตามร้านขายอาหารสัตว์นะครับ น่าจะมีเกือบทุกร้านนะครับ เน้นว่าต้องเป็นรำละเอียดนะครับเพราะว่า มันจะย่อยสลายได้เร็วขึ้นเป็นอาหารของ จุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมัก EM นะครับน้ำหมัก EM 1 ลิตรนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ากลิ่นจะ แรงมากเลย อย่าให้โดนเสื้อผ้าหรือว่าอย่าโดนตามตัวนะครับ คงต้องใช้เวลาล้างกันนานหน่อย กลิ่นอาจจะแรงนิดนึง แต่อันนี้ ทำไมต้องใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำลงไปน้ำก็จะได้ไปผสมไปด้วยนะครับ เทราดลงไปเลยนะครับอันนี้อาจจะกลิ่นแรง ตอนนี้แต่ว่าเป็นตัวดับกลิ่นของปลากลิ่นปลานะครับ ซึ่งปลานี่จะมีกลิ่นแรงมาก และเวลาเรา ทำเสร็จนะครับเราต้องปิดฝาหรือว่ามีถุงดำมาปิดนะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นกลิ่นนี้จะแรงมากในช่วง ที่ปลากำลัง ย่อยสลายก็คือกำลังเน่านั่นเองนะครับ อันนี้คือ EM 1 ลิตร ต่อไปครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลก็สามารถแทนกันได้ อันนี้ก็ แต่กากน้ำตาลน่าจะดีกว่าเพราะว่า มันจะมี กลิ่นหอมกว่านะครับเพื่อที่จะดับกลิ่น ของปลานะครับปลาเน่า อันนี้เทครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าแกลลอนนี้น่าจะเป็น6 ลิตรนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะผมเอาไป ทำปุ๋ยหมักไปแล้วนะฮะ อาจจะไม่ได้เต็มถึง3 ลิตรทีเดียวนะครับแต่นี่ก็แบ่งครึ่ง นะครับ เทไปเลย นี่คือกากน้ำตาลนะครับหาซื้อได้ตาม ร้านขาย เครื่องเกษตรต่างๆครับหรือว่าเกษตรภัณฑ์นะครับ ส่วนผสมเหล่านี้นะฮะ เราต้อง มาคนอีกครั้งหนึ่งเวลาเราผสมเสร็จนะครับ เอาทีนี้ดูไม่ออกเลย ดูได้ยังนะครับ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็ใส่ได้มากกว่านี้ได้ แต่นี่ผมมีแค่นี้วันนี้ สูตรนี้ ตามที่ศึกษามาก็ไม่น่าจะมีสูตรสำเร็จเลยทีเดียวแล้วแต่ใครมี ส่วนผสมอะไรก็อาจจะใส่ไปได้อย่างเช่นว่า ซากพืช หรือว่าซากสัตว์นะครับ แต่ซากสัตว์นั้นจะมีโปรตีนมากกว่าพืช อันนี้น่าจะได้นะครับ3 กิโล โดยประมาณนะครับ เก็บไว้ก่อนเพื่อเดี๋ยวจะมีอีก1โอ่งนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องปลา แต่เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมจะต้อง แบ่งปลาก่อนนะครับครับนี่คือปลา เศษปลานะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราหา เศษปลาแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้คือที่ต้องหาเศษปลาเพราะว่าประหยัดนะครับเป็นอะไรนะเป็นอะไรที่ประหยัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า จะซื้อปลาแบบเป็นตัวมาก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่จำกัดนะครับ แต่ปลานี้เป็นปลาทะเล ทำไมต้องเป็นปลาทะเลอันนี้ตามความคิดของผมนะฮะว่าปลาทะเลน่าจะมี คุณค่าทางอาหารมากกว่าปลาน้ำจืดนะฮะ เพราะว่าปลาทะเลนั้นก็มีความเค็มอยู่แล้วเพราะเกลือนั้นคือเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ ผมก็เลยเลือกเป็นปลาทะเลแต่จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาทะเลก็ได้นะครับเป็นปลาน้ำจืด ปลาอื่นๆหรือเนื้อสัตว์อื่นๆได้นะฮะ แต่ผมจะทำไงต่อไป ยกยังไงเนี่ย เหม็นด้วยนะ <laughs> อันนี้กลิ่นเริ่มแรงนะฮะเริ่มเป็นฟองฟอดๆแล้วนะฮะ ยกคนเดียวถ้ามันหกใส่ตัวผมเองนั้นคงอีกหลายวันนะฮะกว่าจะได้กินปลา <laughs> กลิ่นรุนแรงกลิ่นแรงมากๆเลย อยากจะให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นมากเหลือเกินนะดูฟองสังเกตฟอง อันนี้คือ วิธีการนะไม่อยากให้เป็นหนอนนะครับถ้าเกิดว่ามี เนี่ยแมลงวันเนี่ยไข่ลงไปเนี่ยเป็นหนอนแน่นอนตอนที่ผมกำลังจะทำเนี่ยผมพยายามจะไม่ให้แมลงวันนั้นมา ไข่ได้เลยนะ ตากล้องมายกหน่อยได้ไหม ไม่แน่ใจว่าจะร่วง หกแต่ตัวหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องแบ่งครึ่งนะครับเพราะผมมีอยู่สองโอ่งนะครับ เอาโอ่งแรกก็แบ่งไปก่อนนิดนึงนะครับ โอ้โหเริ่มเน่าแล้วดูนะครับเป็นปลาเป็นมันมากเลย คือเป็นมันปลานี่มันก็ดีแน่นอนนะครับเพราะว่า มันปลานี่มันจะช่วยจับใบ ของพืชนะครับ ซึ่งพืชบางชนิดนั้นใบมันลื่น ก็คือปุ๋ยเราไม่สามารถที่จะไปจับใบได้ นี่ผมไม่มั่นใจว่าเกินไปหรือเปล่านะ ต้องตักแบ่งกลับไปหน่อยไหม น่าจะเกินนะครับ เยอะไปหน่อยฝั่งนี้ เอาเดี๋ยวต้องแบ่ง พอกะ เอานะครับ กลิ่นเริ่มแรงมาก ตอนนี้ยังไม่เน่ามากฮะเพราะว่าเพิ่งเอามาเมื่อวาน แต่เมื่อวานนั้นไม่มีสับปะรดนะฮะสับปะรดไม่ได้ ก็เลยต้องรอเป็นวันนี้เพราะมีตลาดนะครับ ซึ่งก็เลยต้องจริงๆแล้วมันได้มาสดๆยิ่งดีนะเราไม่ต้องมาทนกับกลิ่น ที่มีความรุนแรงนะครับ อันนี้ พอเราผสมเสร็จนะฮะ เดี๋ยวมันยังขาดเหลือตรงไหนบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า หินภูเขาไฟนะฮะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับที่เห็นเนี่ย ทีนี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าแต่มันมีธาตุอาหารนะฮะถ้าเราต้องการให้ ปุ๋ยของเรานั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็น่าจะใส่นะครับแต่ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ผมจะใส่ ประมาณสัก กิโลนะ1 กิโล นะอันนี้เป็น ก็เรียกว่า เป็น ธาตุบำรุงดินหรืออะไรประมาณนี้นะฮะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็น ทำมาจากดินหินภูเขาไฟนะครับ จะใส่ประมาณสัก1 กิโลนะประมาณเพราะว่าในถุงนี้ประมาณ2 กิโล ครับ ก็จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าผมต้องการเพิ่ม ธาตุอาหารให้กับปุ๋ยของเรานะครับ ทีนี้ มองเห็นไหมครับว่า ลักษณะของ โอ่งก็จะประมาณนี้ทีนี้น้ำ เวลาเราใส่น้ำนะครับเราต้องใส่น้ำ ให้อยู่ ประมาณ ให้เหลือพื้นที่ว่างไว้สัก 30% ของภาชนะนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้การย่อยสลายนั้นในระหว่างที่การย่อยสลายนั้นจะมีแก๊สบ้างจะมีอากาศบ้าง ถ้าหากว่าเรา ใส่เต็ม แก๊สตัวนี้ก็จะทำให้มีเกิดแรงดันขึ้นมา ทำให้ฝาปิดหรือว่าอะไรนี้หลุดออกมาได้ ซึ่งจังหวะนั้นนะครับอันตรายมาก อันตรายตรงไหน คือถ้ามันแตกขึ้นมาได้นะครับเหม็น ไปทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะ ก็เลยต้องเว้นพื้นที่ไว้นิดนึงเพื่อให้เขาได้ มีพื้นที่ในการขยายตัวของตัว ปุ๋ยของเราหรือว่า วัตถุต่างๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ น้ำนะครับ แต่ว่าน้ำนั้นนะครับเติมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า น่าจะเว้นไว้สักประมาณ 30% ของพื้นที่ของภาชนะที่เราหมักนะครับ วันนี้ผมก็เลยใช้โอ่งนั้นมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าไม่มีโอ่งก็เป็นถังพลาสติกก็ได้นะครับ ใส่น้ำลงไปครับเทลงไปเลย นี่เริ่ม จะเป็นปุ๋ยแล้วนะฮะ เอาละครับหลังจากที่เราเติมน้ำนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะฮะ จะเว้นไว้ เหลือพื้นที่ไว้ในภาชนะประมาณ 20-30% นะฮะยิ่งมากยิ่งดีแต่ว่าถ้ามากไปแล้วเราก็จะได้ปริมาณปุ๋ยที่น้อยลงเพราะว่า หลายท่านก็คงสงสัยนะครับว่า ทำไมเราต้องใส่ วัสดุอื่นก่อน ที่จะเติมน้ำ นั่นก็เพราะว่า หากเราเติมน้ำไปก่อนนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะกะปริมาณ ของส่วนที่เหลืออย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จก็ต้องมาคนนะครับ คนให้ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ คนในทุกส่วนที่เราผสมไว้ให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะ เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดปากโอ่งนะครับด้วยถุงหรือว่าพลาสติกหรือว่าฝาอะไรก็ได้นะฮะ เราจะคนไว้ให้มันเข้ากันได้หมดทุกส่วนนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ในที่ร่มๆแบบนี้นะครับ ประมาณสัก1 เดือน แล้วเราก็จะ นำปุ๋ยพวกนี้ไปกรอกใส่ขวดหรือว่าใส่ แกลลอนนะเดี๋ยวให้ดูแกลลอนนะครับ จะเป็นขวดน้ำดื่มก็ได้นะฮะหรือว่าแกลลอนแบบนี้ก็ได้ นี่แกลลอน5 ลิตรแบบนี้5 ลิตรนะฮะแบบนี้1 ลิตร อันนี้อาจจะไปหาซื้อได้นะครับแต่ถ้ามีขวดอยู่แล้วอย่างเช่นว่าขวดน้ำดื่ม ขวดลิตรหรือขวดลิตรครึ่งอะไรประมาณนี้ก็สามารถ นำมากรอกใส่ได้เดี๋ยวถึงตอนนั้นนะฮะอีก1 เดือนเนี่ยผมจะนำท่านผู้ชมมา ให้ดูตอนที่ผมกำลัง กรอกใส่ขวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะทำให้ดูเพียงเท่านี้ก่อน ก็คือการผสม สมปุ๋ยของเรานะครับ ส่วนเรื่องที่จะมาใช้ปริมาณเท่าไหร่ยังไงนั้นเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มีการตกหล่นอย่างไรอย่างเช่นว่า พูดไปอาจจะไม่ละเอียดมาก ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่จริงๆนะครับ ใหม่จริงๆไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่า มีใจชอบ เรื่องพวกนี้ อย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเรื่อง แมลงวันแบบนี้ ไอ้เจ้าตัวหัวเขียว น่ากลัวมากตัวนี้จะไข่เร็วมากมันก็จะเป็นหนอนกลัวจะเป็นหนอนนะครับไม่ ปุ๋ยของเราอาจจะไม่สวยมาก กลิ่นที่เมื่อกี้นะฮะมีกลิ่น ปลาที่กำลังจะเน่าพอได้ผสมกับส่วนที่เรา ผสมลงไปนั้นก็กลิ่นนั้นหายไปเลย นะครับ แต่ในช่วงที่ว่า ปุ๋ยกำลังทำปฏิกิริยา ย่อยสลายนั้นนะฮะก็อาจจะ มีกลิ่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่พอเลยจากช่วงนั้นไปแล้วเช่นว่า1 เดือนไปแล้ว กลิ่นนั้นก็จะหายไปนะครับ มีหลงเหลือไม่มาก วันนี้ผมก็รู้สึก ภูมิใจกับปุ๋ยมากเลยนะเพราะว่าเศษปลาที่ได้มานั้นนะฮะดูสังเกตดูนะครับเป็นปลาทะเลตัวใหญ่นะครับเป็นปลากระพงบ้างอะไรบ้าง ซึ่งน่าจะมีประสิทธิภาพสูงมากในรอบนี้นะฮะ ซึ่งรู้สึก นั่นแหละอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องซื้อ เสียตังค์ไปแค่100 เดียวเพื่อให้กับแรงงานนะครับ คือเห็นใจก็ให้เขาไป100 บาท ให้เขาได้มีกำลังใจที่จะ ทำงานแล้วก็ครั้งต่อไปอาจจะไปขอได้อีกนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยว ผมจะปิดฝาไว้แล้วก็จะทิ้งไว้สัก1 เดือนแต่ว่าอีกนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงระยะระหว่างที่ ปุ๋ยกำลังที่จะทำปฏิกิริยาอยู่นั้นนะฮะ เราจะต้องมาเปิดฝาและมาคนทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้ง คนไว้เพื่อที่จะให้มันได้ย่อยสลายเร็วขึ้น นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเนื่องจาก ผู้ทำนั้นนะฮะก็เป็นครั้งแรก แต่ก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ